ปุ๋ยมูลไส้เดือนใช้โรยโคนต้นไม้ ทุก เจ็ดถึงสิบห้า วันนะคะ ใช้ได้ทั้งพืชผักสวนครัว ไม้ดอก ไม้ใบ ไม้ประดับ ไม้กระถาง กล้วยไม้ สนามหญ้า และนาข้าวค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะพามารู้จักกับมูลไส้เดือนนะคะ ต้นไม้ไม่ใช่แค่ต้องการดิน น้ำ หรือแสงเท่านั้นนะคะ ปุ๋ยก็มีความสำคัญค่ะ เพราะปุ๋ยเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะคะ วันนี้ย่าย่ามีปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ ปุ๋ยไส้เดือนหรือปุ๋ยมูลไส้เดือนนี้นะคะ มีลักษณะเป็นเศษอินทรีย์วัตถุค่ะ คือดินที่ไส้เดือนกินเข้าไปนั่นเองนะคะ แล้วย่อยสลายออกมาเป็นมูล มีประโยชน์ในการใช้บำรุงต้นไม้ค่ะ มีลักษณะเป็นเม็ดร่วน สีน้ำตาล โปร่ง เบา ระบายน้ำและระบายอากาศได้ดีนะคะ มีธาตุอาหารและปริมาณของอินทรีย์วัตถุมากค่ะ ในถุงนี้คือปุ๋ยมูลไส้เดือน ปริมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวนี้มีเกษตรกรที่เพาะเลี้ยงไส้เดือนนะคะ เขาก็จะมีปุ๋ยมูลไส้เดือนแบ่งขายค่ะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนมีประโยชน์กับต้นไม้อย่างมากนะคะ ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ เพราะในปุ๋ยมูลไส้เดือนมีจุลินทรีย์ อินทรีย์วัตถุต่างๆ และมีธาตุอาหารหลายชนิดนะคะ ช่วยรักษาสภาพความเป็นกรดเป็นด่างในดินให้สมดุลค่ะ และทำให้โครงสร้างของดินดีขึ้นนะคะ เพราะช่วยเพิ่มช่องว่างในดิน มีการระบายน้ำระบายอากาศได้ดีค่ะ ทำให้รากของพืช ได้ชอนไชหาอาหารได้ง่ายขึ้นนะคะ และทำให้หน้าดินไม่จับตัวเป็นก้อนด้วยค่ะ ก็มีอีกมากมายนะคะ ทั้งต้นตะไคร้ ต้นมะละกอ ต้นแค ต้นมะกรูด และต้นกล้วย และต้นไม้อื่นๆนะคะ ก็จะมีไส้เดือนอยู่ที่บริเวณโคนนะคะ ต้นพวกนี้ไม่ได้เติมปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ วันนี้จะเติมปุ๋ยมูลไส้เดือนให้กับไม้กระถางนะคะ ก่อนเติมปุ๋ยต้องถอนวัชพืชออกจากกระถางก่อนค่ะ ย่าย่าจะเลือกบางกระถางนะคะ เอาไปใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือน จะดูกระถางที่ดินพร่องลงไปเยอะแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ อ่า เลือกออกไปได้เลย ถ้าใส่หมดนี่ไม่ไม่เสร็จนะคะ ในหนึ่งวัน ต้องทยอยทยอยทำค่ะ อ่า วันนี้เอาอัญมณีสามสีไปก่อนหนึ่งกระถาง เดี๋ยวจะมาเลือกต่ออีกสามสี่กระถางนะคะ ต้นต่อมาชื่อกวักมหามงคลนะคะ นี่ค่ะ กวักมหามงคล ต้นต่อมานะคะ รูปร่างสูงใหญ่ใบยาวค่ะ รูปทรงดีมากเลยค่ะ ต้นกวักเงินเข้าบ้านค่ะ ต้นที่สี่นะคะ ต้นนี้แตกกอเยอะมากค่ะ วาสนาพารวยค่ะ นอกจากจะเพิ่มปุ๋ยมูลไส้เดือนแล้วนะคะ ต้องเพิ่มดินปลูกหรือวัสดุปลูกลงไปด้วยค่ะ วัสดุปลูกที่เป็นหลักก็คือเปลือกมะพร้าวสับนะคะ ผสมใบก้ามปูนิดหน่อยค่ะ บางต้นที่แตกกอแตกหน่อเยอะก็ต้องเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นค่ะ มากระถางแรกเริ่มเลยค่ะ ต้นอัญมณีสามสี ลักษณะใบเป็นทรงอ้วนป้อมนะคะ หน้าใบกว้าง มีการผสมลายด่างสามสีค่ะ ได้แก่สีขาว สีโทนชมพูแดง และสีเขียว โดยการเกิดลวดลายจะเป็นแบบอิสระนะคะ ลวดลายไม่ซ้ำกันแต่ละใบค่ะ นี่คือเสน่ห์ของอัญมณีสามสีค่ะ ในกระถางห้านิ้วนี้แตกหน่อเยอะมากค่ะ มีต้นผักกระสังต้องเอาออกนะคะ มีมีหน่อเยอะมากประมาณ เอ่อสี่หน่อนะคะ สี่ห้าหน่อค่ะ ต้องเปลี่ยนกระถางให้นะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ในกระถางแคบเกินไป ต้นก็จะไม่สวยนะคะ ก็จะแคะแกร็น เปลี่ยนไซส์กระถางเลยค่ะ เป็นกระถางเบอร์สี่ เอ้ยไม่ใช่ เบอร์แปดค่ะ ย่าย่าเขียนชื่อไว้แล้วด้วยค่ะ เพราะช่วงหลังๆนี้ย่าย่าจะจำชื่อต้นไม้สลับกันค่ะ ก็เลยเขียนชื่อไว้ที่กระถางนะคะ การเรียกชื่อผิดนะคะ เอากระถางเก่าลงเทียบความสูงก่อนค่ะ มือข้างหนึ่งดึงต้นไม้นะคะ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งดันก้นขึ้นมาค่ะ ก้นของของกระถางนะคะ ดันก้นเบาๆค่ะ แล้วก็บีบรอบๆกระถางเพื่อให้ดินที่เกาะอยู่รอบกระถางหลุดออกมานะคะ ดึงเบาๆค่ะ ต้นไม้ก็จะหลุดออกมา สังเกตดินที่ติดอยู่ ที่รากต้นไม้ติดอยู่นะคะ เป็นดินที่แฉะ เพราะว่าวัสดุเก่าเปื่อยหมดแล้วนะคะ วัสดุเก่าที่อยู่ในกระถางนี้เปื่อยก็กลายเป็นดิน ทำให้ดินนี้มีความแฉะ อย่างนี้ควรเปลี่ยนวัสดุปลูกค่ะ ไม้กระถางเราควรเปลี่ยนวัสดุปลูกทุกหกเดือนนะคะ เพราะว่าดินที่อยู่ในกระถาง วัสดุต่างๆที่อยู่ในกระถางย่อยสลายกลายเป็นดิน และจะอมน้ำ พืชที่ไม่ชอบน้ำจะทำให้รากพืชเน่าค่ะ รื้อวัสดุเก่าออกนะคะ อ่า แล้วทำการปลูกใหม่เลยค่ะ ใส่วัสดุใหม่ลงไป ที่เราผสมไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ ใส่ลงไปแล้วเอามือกดรอบๆค่ะ นำปุ๋ยมูลไส้เดือนโรยไปรอบๆโคนต้นนะคะ โรยแล้วเกลี่ยให้รอบๆโคนต้นค่ะ แล้วเอาวัสดุปลูกกลบทับอีกทีหนึ่ง กดเบาๆอีกครั้งหนึ่ง นำกาบมะพร้าวสับมาปิดไว้รอบๆกระถางค่ะ เพื่อป้องกันความชื้นระเหยออก เพราะปุ๋ยมูลไส้เดือนจะทำงานได้ดีนะคะ หากมีความชื้น และรากพืชก็สามารถดูดซึมไปใช้ได้ดีขึ้นค่ะ อ่า เสร็จแล้ววางไว้ และทำต้นที่เหลือที่เราเลือกมาแล้วนะคะ แบบเดียวกันลักษณะเดียวกันแบบนี้นะคะ เมื่อใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนเสร็จครบทุกต้นแล้วนะคะ รวมทั้งเปลี่ยนกระถางด้วย นำกลับไปวางไว้ที่เดิมนะคะ เมื่อใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนเสร็จแล้ว ก็นำเขากลับมาวางไว้ที่เดิมแต่จัดใหม่นิดนึงนะคะ จัดเสร็จแล้วค่ะ ดูดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนี้เราจะเติมทุก สิบห้า วันนะคะ หรือสลับไปใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็เติมทุกหนึ่งเดือนค่ะ หากสลับไปปุ๋ยไปใช้ปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยละลายช้าก็จะใส่ทุกสามเดือนนะคะ ก็จะสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนแล้วก็รดน้ำตามนะคะ รดน้ำล้างใบและรดน้ำให้ปุ๋ยมูลไส้เดือนละลายค่ะ เราก็จะได้ไม้ใบสวยนะคะ ที่เราได้ชมความสวยของเขาทุกๆวันค่ะ ทั้งหมดนี้ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนหมดแล้วนะคะ ดีว่าวันนี้ฝนไม่ตกค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ พอสายเหงื่อเต็มหน้าเลยค่ะ มีอะไรแนะนำหรือเติมเต็ม ยินดีรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย